สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีตอนเช้าอากาศดีๆค่ะมื้อนี้อ้อมภารกิจก็คือ แดดออกดีอ้อมเลยสิตากเนื้อแห้งค่ะ ตากไว้ถ้ากิน ตากบ่หลายประมาณครึ่งครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแห้งดีบ่มาเบิ่งกันค่ะ ค่ะอ้อมตากเนื้อแดดเดียวอ้อมตากแบบนี้เลย แล้วก็สิเอาฝาชีมาครอบค่ะ เพราะว่ากันนกไว้บ่ให้มันมากินเนื้อเฮาเนื้อแดดเดียวอ้อมก็ปรุงรสด้วยพริกไทย กระเทียม อ้อมใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็มีเกลือซอส ผงปรุงรสเนาะค่ะ ผู้ใดมักผงนัวก็ใส่ผงนัวตามความชอบค่ะ บางคนเขาเจ้าก็ตากด้วยไม้แขวนไม้ตากไอ้หยังก็เขาเอิ้นราวตากผ้านะคะ แต่ว่าออมใส่แบบนี้ ใส่กระดาษฟอยล์รองแล้วก็บ่แม่นหยังเดะขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านนั่นเช็ด หลังจากที่ตากเนื้อแล้ว <laughs> ขี้คร้านเช็ดให้มันสะอาดอีกค่ะ ก็เลยใส่แบบง่ายๆ นี่ค่ะ ข้างหน้านั่นก็เป็นฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง อย่างที่ออมพาเบิ่งนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้สิมีการมาปลูก เพราะว่าเราบอกตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ว่ามื้อนี้สิมาปลูก อันพวกเจ้าตื่นแต่เช้าบ่พะนะว่าสิเป็นการรบกวนบ่ป้อมก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังมาโลดบ่ได้บ่ได้ว่ากันก็เลยว่าจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าตอนใดอ้อมกับสามีสิเริ่มเฮ็ดงานประมาณสิบถึงสิบเอ็ดโมงค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียวกินข้าวพักผ่อนก่อนค่ะ พองานของเราเองเราสิตื่นตอนใดก็ได้เราสิเฮ็ดตอนใดก็ได้เฮ็ดค่อยๆไปค่ะ อย่างที่บอกล่ะค่ะ เมื่อยก็เซาบ่เมื่อยก็เฮ็ดค่ะลางลางเทื่อก็มาจากที่ทำงานปกตินี่บ่บ่เมื่อยก็พากันเว้ากันเนาะค่ะว่า เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวแล้วเราออกไปเฮ็ดงานจักหน่อยเนาะจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวอ้อมตากเนื้อเนื้อแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ว่ามันสิแห้งส่ำใดถึงเวลาแดดร่มลมตกพู้นล่ะค่ะ พี่น้องค่อยสิเก็บเข้าบ้านทำกินเฉพาะครัวเรือนทำครั้งนี้ก็หมด แล้วก็ทำใหม่ค่ะเว้าถึงว่าเนื้อแห้งนี่เวลากลับเมืองไทยยามใดพ่อกับแม่เพิ่นก็เฮ็ดตากไว้เด้อค่ะ ตากไว้เนื้อแห้ง เป็นตะไคร้ใบมะกรูดตากให้ลูก เป็นข่าตากไว้ให้ลูกค่ะ เอามา มากินนอร์เวย์นำมากินต่างประเทศนำแต่ตอนนี้ก็คือสองปีแล้วบ่ทันได้กลับไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีพ่ออีแม่ก็เริ่มที่สิแบบบกไปใกล้สิเบิดแล้วค่ะ ตะไคร้นี่เหลืออยู่ประมาณสองสามอันหนึ่งตะไคร้ตากแห้งที่พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้นะคะ ข้าวคั่วก็เบิดแล้วค่ะได้ตำเองแล้วตอนนี้พริกป่นนี่ก็ ค่อนแล้วแหมพี่น้องปีนี้ก็จักสิได้กลับไทยบ่กลับออกมาเดือนตุลาเนี่ยอ้อมว่าสิบินกลับไปยามพ่อแม่ แต่อ้อมก็ยังบ่รู้เลยค่ะว่าว่าสิได้กลับบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะตอนบ่ายๆเนาะค่ะ ตากเนื้อแห้งไปแล้วเนาะค่ะแดดเดียวก็แดดดีโอเคอยู่ค่ะบ่แห้งปานใดแต่ก็ใช้ได้พอดี ก็เลยตำแตงกุ้งสดค่ะพี่น้องมีมะเขือ ผักชีลาวค่ะ กับทอดเนื้อมาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้คิดอยาก ตำแตงกุ้งสด พอดีเนื้อแห้งแห้งกำลังดีค่ะพอกำกามนี่อ้อมทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ อ่าขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะมื้อนี้อ้อมตากเนื้อไป ตอนนี้ห้าโมงแลงค่ะ ห้าโมงแลงแล้วมันก็แดดร่มลมตกค่ะพี่น้อง มื้อนี้รถไถมาปลูกแล้วค่ะอาจจะ กล้องอาจสิบ่ตรงแหน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเดินเนาะค่ะมันก็สิแบบว่าสั่นๆนิดหนึ่งค่ะ ดอกไม้เริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มบานแล้ว ครับพี่น้อง ตอนนี้ปลูกแล้วค่ะเริ่มปลูกแล้ว อันนี้แปลงแรกเนาะค่ะแปลงข้างบนมีอีกค่ะรถไถก็กำลังเกตกำลังไถค่ะ บรรยากาศ หมาก ต้นอันนี้ก็เป็น เป็นดอกของอัน หมากอันพลุ่มมาแหมค่ะ อ้อมเคยเก็บไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะคาด ปลูกค่ะ พาพี่น้องเดินเบิ่งค่ะ ก็มีชีวิตชีวาเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้เป็นมีดอกแล้วใบไม้เริ่ม ผลิออกมาแล้วค่ะเราก็มีชีวิตชีวาค่ะพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวจักหน่อยอีกบ่โดน ก็เกิด ค่ะต้นข้าวสาลีเราก็เกิดแล้วค่ะ พาเบิ่ง อ้อมอาจสิอันนี้เร็วแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะรถไถก็กำลังเกต อ่าพาพี่น้องเบิ่งเนาะกำลังเกตกำลังปลูกค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อค่ะขอบคุณค่ะ